พูดไม่ได้เราจะได้เขียนให้เขาเข้าใจ
พี่พีท
ฮะ
ที่เราหน้ามืดตอนเนี้ยเราเพราะเราขาดโปรตีนหรือเพราะอะไร
เราหน้ามืดตอนนี้เพราะเราเหนื่อยค่ะเราต้องหายใจให้ทันหายใจลึกๆให้
เราทำไง
heart rate มันลงแล้วหน้ามันจะหายมืด
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าขาดเลขเท่าไหร่
เราดูที่แหวนค่ะกดในแอป
ว่าแหวนไม่มีตัวให้ดูอ่ะ
ต้องกดในมือถือมันดู real time ได้ค่ะ
ดูไงนะ
นี่ไงที่เขียนบนนี้เลย
นี่อะ ไม่ได้มันจับได้ป่ะพี่ปูดีๆ ถ้ากดเขียนมันจับได้ไหม
ใช่มันจับทั้งภาพทั้ง
เออ
หรอ
ใช่พี่บูถาม TikTok แล้ว
หนูจะซวย พี่น่านะจ๊ะพี่จะงานใหญ่
มันจับได้ทุกภาษาเลยปะ
พี่จะเขียนภาษาลูหรอ
พี่พีทเขามี
พี่ดูก่อน
พี่พีทห้ามเขียนภาษาที่ทุกคน
81
เยอะป่ะ
อ่ะ
พี่ปูถามแล้วเขาบอกว่าทั้งเสียงและภาพ
งั้นเดี๋ยว กระซิบบุ๋มให้บุ๋มทำท่า
จับหมด
โอ๊ยตายแล้วเวรกรรมของบุ๋ม
บุ๋มสามารถ เดี๋ยวทุกคนดูจากบุ๋มนะดูจากบุ๋ม
โอ๊ยบุ๋มไม่ได้หยุดเลยเมื่อกี้
ทุกเราควร
ไลน์ก็เปิดเต้นมา
เดี๋ยวเรากำลังจะบอกว่าโปรตีนเราควรกินยังไงสมมุติว่า
โอ๊ยบุ๋มไม่
ขนาดเรา ทำท่า <laughs> สมมุติว่า เรา60อะ
ซิปดิ
บาท
กระซิบ มีไหมปะเนี่ย
ไม่มี
ลำบาก
อ๋อ
ก็คือหมายถึงว่า
อย่าเดี๋ยว AI ได้ยิน
ไม่ได้ยินหูไอหูไม่ดีขนาดนั้นแต่เข้าใจยัง
เราก็จะทำท่าอะไรยาวขนาดนี้เป็นบ้าเราใครจะไปทำได้ คือความหมายที่พีจะสื่ออะคือยาวเท่านี้ให้หนูออกมาเป็นภาษา เท่านี้
ร่างกาย
ร่างกาย
ไม่ได้เอก acting ขนาดนั้นเนาะ
เข้าใจยัง
ไม่เข้าใจเอาใหม่ เสียงดังไปเดี๋ยว AI ได้ยิน แล้วมันก็ต้องเป็นครึ่งครึ่งดิ
นี่ไง
ถ้าในวันหนึ่งของเรานั้น แล้วแม่ให้ตังค์แม่ไป60 บาท พอแม่เอาเงินกลับเอาใหม่สมมุติในกระปุกแม่เราจะขโมยตังค์แม่ใช่ไหมแกกระปุกเนี้ยมีอยู่60 บาท เนาะแล้วแกขโมยตังค์ไปแกก็ต้องไปหาคืนมา60 บาทเหมือนกัน เข้าใจยัง
ไม่ เอา
ก็แล้วมันเท่าไหร่มันก็คือต้องเอาเท่านั้นไง
อ่า
คือเราเอาไปเท่าไหร่หรือเราอยากได้เท่าไหร่เรามีอยู่เท่าไหร่เราก็ต้องเอาไปเท่านั้น
แล้วก็มา อ่าแล้วก็มาคืนด้วย
กินเข้าไปให้มันคืนไงเอ้ยหาไปให้
นี่
อ่า
คืน
หลักการคือแบบนี้
ยากพี่พีทให้เขาไปฝึกพี่เปิด search วิธีการ
พี่
ง่ายกว่าเอาใหม่
คำนวณ
ให้ search คำว่าอะไรพวกเนี้ย
ต้อง search ว่าวันหนึ่งคนกินโปรตีนเท่าไหร่
แม่ search เข้าใจกว่าหนูเยอะ search ว่าวันหนึ่งคนกินโปรตีนเท่าไหร่
เออ
จบอันนี้จบเลยเราได้ดีกว่าหนูที่พูดว่าแม่ขโมยเงินแม่อีก
ไหนไม่อยากว่าไม่น้ำไม่ได้ฟัง
ขโมยเงินแม่มา60ก็ต้องหามาเติม60
แต่มันคนละหน่วยกัน
หน่วยไหนอีกอะ
ก็หน่วยตัวเราเป็นอย่างนี้แต่หน่วยอันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้
ก็ ให้คิดต่อไง
อ๋อสมมติว่าเราไปเอาตังค์เดี๋ยวเข้าใจเข้าใจเข้าใจละ
คือเรา ไม่พี่พีฟังนะพี่พีสอนเหมือนคุณครูสมัยก่อนที่ สอนปุ๊บแล้วมีคำตอบเลยแต่เด็กสมัยเนี้ยเขาพูดเพื่อให้แบบครูเขาจะสอนแล้วก็มีคำประโยคต่อไปให้เด็กเขาคิดต่อเขาจะมีการคิดต่อไปเรื่อยๆ เข้าใจยัง
เข้าใจเข้าใจเอาใหม่เอาใหม่เข้าใจแล้วเข้าใจที่บุ๋มจะอธิบายสมมุติว่าเราไปเอาตังค์แม่มา60 บาท
อาจจะคิดเยอะหน่อย
เราไปเอาตังค์แม่มา60 บาทเราต้องเอาไปคืนแม่ 0.6 บาท ต่อวัน
หนักกว่าอีกงงละ เวรกรรมงงกว่าเดิมอีก
<laughs> ทุกคนเข้าใจไหม
คืออะไร
นั่นคือปริมาณ
อ๋อตรงนี้
ที่เราต้องหามา ยากแล้ว
ยากกว่าหนูอีก
เติร์ดเร็วกว่า
เอาอะไรไหม